สำหรับผู้คนที่สงสัยว่าอ่าทำไมโรงงานที่มีชื่อเสียงระดับโลกอย่างนี้ถึงเข้าไปตั้งอยู่ในประเทศกัมพูชาได้นะป้าจะบอกให้นะคะว่าเพราะอะไร ไนกี้ อาดิดาส พูม่ามีหนาวและล่ะค่ะคุณผู้ชมคะ เมื่อ ซี อี โอ วงการกุนขแมร์พันล้านจากประเทศข้างบ้านนะคะ ประกาศจะสร้างผลิตภัณฑ์นะทางด้านกีฬาขึ้นมาแข่งโดยนะ ซี อี โอ จอมเคลมจากข้างบ้านเราเสลดจันทานเนี่ยนะคะ ได้โพสต์อ่า เฟซบุ๊กส่วนตัวนะคะว่ากำลังคิดอยู่ว่าจะหางานเพิ่มให้โรงงานในท้องถิ่นมีรายได้ ได้ช่วยงานศิลปะป้องกันตัวของเขมรมานานจะหาวิธีไหนเพื่อความยั่งยืนและความมั่นคงในการเข้าสู่ตลาดต่างประเทศ ให้เป็นที่รู้จักของเขมรเราจะแสดงตัวตนของบรรพบุรุษ ผมมีไอเดียในการสร้างสรรค์ชุดกีฬาแบรนด์เขมรรวมทั้งแบรนด์ดีของประเทศเช่นไนกี้พูม่าและอาดิดาสนะ สร้างแบรนด์ดังบุกตลาดต่างประเทศ ขอคำแนะนำจากเพื่อนร่วมชาติเพื่อเป็นไอเดียดีๆอ่าระดมสมองมาเขมรทั้งหลาย มาสร้างนะคะผลิตภัณฑ์เครื่องกีฬาแข่งกับ พูม่าอาดิดาสไนกี้นะคะอืมโพสต์นี้ก็โอ้ยเพื่อนบ้านฮือฮาคอมเมนต์กันใหญ่นะเขมรจะเป็น เจ้าแห่งวงการกีฬาแล้วนะคะอืม อันดับแรกเนี่ยขอเทียบชั้นนุ่นเลยค่ะแบรนด์ระดับโลกอ่า อย่าง Adidas Nike Puma เลยนะเรามาดูแล้วค่ะความคิดเห็นของ อ่า ของพี่น้องนะ ชาวเขมรกันนะคะว่า เมื่อเห็นโพสต์เนี่ยเขารู้สึกยังไงเขาบอกว่ามาเขาไปที่คอมเมนต์แรกเลยเขาบอกว่า เรียนรู้เกี่ยวกับการแนะนำแบรนด์อังกอร์ลงในประเภทเสื้อผ้าของกีฬาซึ่งเหมาะสำหรับนักกีฬาชื่อดังระดับประเทศและนักกีฬาต่างชาติ เสื้อกีฬาแขนสั้นเบอร์หนึ่งคุณภาพดีผลิตจากผ้าไหมกัมพูชา อันไหนคือการแสดงที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา กางเกงขายาวขาสั้นมีโลโก้อังกอร์ที่เอวขวาอืมขาดอังกอร์ไม่ได้นะคะต้องมีที่อังต้องมีอังกอร์ประกอบ อืมขอโทษนะคะถ้าหนูสะกดผิดไม่เหมาะสมอย่าโกรธนะคะอันนี้คือคอมเมนต์นะคะของคน เอฟ ซี ฝั่งข้างบ้านเรานะคะให้กำลังใจนะแนะนำว่าให้ใช้ว่าแบรนด์อังกอร์เออนะ วันนี้บอกว่าอุดหนุนรออุดหนุนผลิต อุปกรณ์ศิลปะการต่อสู้ของเขมรทุกชนิดตั้งแต่ชกมวยขึ้นไปอืมจะผลิตตั้งแต่นวมสนับ เข่ากระจับ มงคลนะมงคลก็เคลมแล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูอีกคลิปหนึ่งนะจะพูดเรื่องสเลดเนี่ยเคลมมงคลไทยไปแล้วมงคลมวยไทยนะคะ คนนี้บอกว่าฉันเป็นผู้ค้าส่งเสื้อผ้าถ้าคุณ เปิดฉันจะสนับหวังว่าจะสนับสนุนฉันฉันวางแผนก็จะเป็นเหมือนคุณอ่าคนนี้บอกว่ามีอาชีพนะผลิตเสื้อผ้าอ่า ให้ติดต่อมาถ้าจะผลิตอยากจะได้รับการสนับสนุนจากคุณพี่เสลดเหมือนกันนะ อ่าคนนี้บอกว่าเคารพท่านผู้ดี ฝรั่งเนี่ยมีแบรนด์ Adidas Nike Puma ตามความคิดลองศึกษาแบรนด์อังกอร์ได้นะคะเพราะมันคือเอกลักษณ์ของชาวเขมรของเรานี่นะลมหายใจทุกเสี้ยวนาทีต้องมีอังกอร์อยู่ในชีวิตนะคะ คือ มีสิ่งเดียวในชีวิตนี้นะที่กอดไว้แน่นๆนะคืออังกอร์เอ่อ ซากปรักหักพังอังกอร์นะ คนนี้บอกว่าแล้วก็มีคนนี้มาตอบนะคะว่าถ้าเราจะผลิตแข่งกับแบรนด์ Adidas Nike เนี่ยคนนั้นบอกว่า อ่าเรียนก่อนถ้าเราทำกำไรมากขึ้นเราก็จะดังทั้งแบรนด์ทั้งการท่องเที่ยวเออฝรั่งจะรู้จักเขมรมากขึ้นจ้า โอ้ยนะ อืมสนับสนุนเห็นด้วยนะถ้าผลิตภัณฑ์ของเนี่ยไประดับโลกเนี่ยของเสด็จไประดับโลกก็เชื่อแน่ว่าการท่องเที่ยวก็จะบูมไปด้วยฝรั่งฝรั่งก็จะมาเที่ยวเมืองเขมรจะรู้จักเขมรมากขึ้นนะคะ คนนี้บอกว่าจะอุดหนุนพี่เออนะคนนี้บอกว่า อ่าสนับสนุนผลิตอุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์กีฬาชุดกีฬาและของใช้อื่นๆให้ภาคศิลปะการป้องกันตัวของเขมรของเราเจริญงอกงามแก่ชาวต่างชาติในยุโรปอีกหนึ่งจุดสำคัญสำหรับศิลปะการต่อสู้ของเขมรของเราที่จะเป็นที่รู้จักมากขึ้นคือเราต้องรู้วิธีจัดการการแข่งขันมิตรภาพหรือการฝึกสายพานในต่างประเทศ ถ้าเป็นไปได้หนึ่งครั้งต่อเดือนหรือมากกว่านั้นจะดีกว่านอกนี้ เรายังรู้วิธีการกำกับนักสู้ของเราให้เข้าร่วม ในการแข่งขันต่างๆเช่น เอ็ม เอ็ม เอ ยู เอฟ ซี เค วัน อ่า วัน เอฟ ซี และอื่นๆอ๋อพยายามนะหาแสงด้วยการเกาะมวยวันเกาะ เอ็ม เอ นะเออ เกาะ เค วัน นะเขาบอกประมาณนี้แหละนะจะจะดังได้เนี่ยอย่าไปไหนนะต้องเกาะพวกอ่ามวย เอ็ม เอ็ม เอ มวย เค วัน มวย ยู เอฟ ซี เนี่ยไว้นะเดี๋ยวเราก็ เขมรเราก็จะเป็นที่รู้จักในต่างชาตินะคะหลังจากเราเคลมมวยไทยแล้วนะเราก็จะไปหาเกาะองค์กรมวยต่างชาติไว้นี่คือคำแนะนำของคนเขมรนะคะอืม คนนี้บอกว่าไอ้ชื่อยี่ห้อคุณธรรมเขมรพี่ชายโอ้โหมีคุณธรรมเหลือเกินเออนะอะไรก็จะเขมรมีคุณธรรมอะไรก็เขมรใจประเทศเล็กใจใหญ่อืมคำพูดแบบแม่งลิเกลิเกอ่ะเนาะอืม ชื่อสินค้าให้ชื่อว่ากุนขแม เอออันนี้ให้กำลังใจคุณนะเออนะเห็นไหม คนนี้บอกโอ้โหมาในแนวที่แบบว่าอือคุณผู้ชมค่ะ คือโชว์เหนือนะคะว่าไงรู้ไหมบอกว่าทรัพยากรเรามีเยอะเออทั้งทรัพยากรคนทรัพยากรเงินนะและยังขาดนักลงทุนฉันต้องการสนับสนุนองก้าอย่างเต็มที่นั่นเออนะเขมรรวยทั้งมีทรัพยากรอ่าบุคคลเยอะแยะทรัพยากรทางการเงินก็มี แต่เรายังขาดนักลงทุนอันนี้ฉันงงนะคะบอกว่ามีทรัพยากรทางการเงินเนี่ยแต่ว่ายังขาดนักลงทุนในเมื่อมีทรัพยากรทางการเงินก็ลงทุนเองสิคะอีเหมนเออฉันงงอืม เออคนนี้บอกว่าให้กำลังใจถ้าทำได้ก็จะดีคนนี้ก็บอกโอ้เยี่ยมมากคนนี้ฉันสนับสนุนคุณคนนี้บอกว่าฉันสนับสนุนพี่ชายร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าสนับสนุนไอดอลของผมพี่ชายคือต้นแบบอย่างแท้จริง คนนี้ไปประเทศจีนนะคะไป พาดพิงนักกีฬาจีนบอกว่านักกีฬาหลีหนิงของจีนได้ใช้แบรนด์หลีหนิงสำเร็จแล้วโดยใช้กลยุทธ์มากมายในการยืนหยัดในตลาดต่างประเทศผมสนับสนุนคุณ เออคนนี้บอกว่าสนับสนุนแนวคิดของอองก้า ผลิตภัณฑ์นี้ผลิตในประเทศของเราเป็นเวลาหลายปีแล้วนอกจากนี้ยังมีทรัพยากรบุคคลจำนวนมากที่สามารถสร้างคุณภาพการแข่งขันได้อ๋ออันนี้ความหมายถึงว่า ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ที่หมายถึงที่เสลดเอามาอ้างอะนะอาดิดาสไนกี้พูม่าเนี่ยนะเนี่ยก็คือเข้าไปผลิตในเขมรโดยใช้แรงงานของคนเขมรผลิตให้ก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยมีทรัพยากรบุคคลนะประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าต่อให้มีทรัพยากรบุคคลนะมีโรงงานนะคะเออแต่ถ้าจะผลิตไป ต่อให้เป็นโรงงานเดียวกันล่ะค่ะที่รับผลิตให้ไนกี้อาดิดาสเนี่ยแต่เอาไปใส่ชื่อคุณเนี่ยนะคะคนโลกทั้งโลกเขาก็ไม่รู้จักหรอกค่ะฉันจะบอกให้อืมสำหรับผู้คนที่สงสัยว่าอ่าทำไมโรงงานที่มีชื่อเสียงระดับโลกอย่างนี้ถึงเข้าไปตั้งอยู่ในประเทศกัมพูชาได้นะป้าจะบอกให้นะคะว่าเพราะอะไรเพราะว่านะตามที่ส่วนที่สัญญาอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเกี่ยวกับภาษีทางฝั่งยุโรปอเมริกาเนี่ยเขาจะให้สิทธิพิเศษสำหรับประเทศยากจนหรือว่าประเทศกำลังพัฒนานะคะคือช่วยกระตุ้นช่วยให้มีรายได้เนี่ยให้ช่วยให้คนในประเทศที่กำลังด้อยพัฒนาเนี่ยมีงานทำก็คือเขาจะให้ อ่าข้อเสนอมาว่าถ้าคุณไปจ้างผลิตภัณฑ์ของคุณ ในประเทศนี้ไปผลิตในประเทศนี้และนำเข้าในยุโรปอเมริกาคุณจะได้สิทธิการลดหย่อนภาษีที่เป็นพิเศษนั่นจึงเป็นเหตุผลให้โรงงานที่มีชื่อเสียงระดับโลกขนาดนี้นะคะเข้าไปตั้งฐานการผลิตในประเทศนั้นซึ่งเมื่อก่อนโรงงานเหล่านี้นะคะก็มาจ้างไทยผลิตอยู่ที่เครือสหพัฒน์นี่บอกเลยนะคะ แล้วทำไมเขาถึงย้ายก็เพราะว่าประเทศไทยเราคือค่าหัวมันมันมันเกินแล้วไงมันรายได้ต่อหัวมันเกินที่ว่าทำกฎหมายทางยุโรปเขากำหนดไว้ว่ารายได้ต่อหัวประชากรเท่านี้ฉันคุณจะได้ลดภาษีในประมาณนี้ถ้าเกินกว่านี้แล้วคุณจะไม่ได้ลดภาษีที่เนี้ยเขาเอารายได้ของคนไทยทั้งประเทศไปคำนวณแล้วอ่ะมันไม่คุ้มกับการที่เขาเสียภาษีไงเขาก็มองหาทางฐานการผลิตใหม่อย่างเช่นประเทศที่ อ่าค่ารายได้ต่อหัวต่อปีมันต่ำกว่าไทยที่ไหนคุ้มเขาก็ย้ายไปนะนี่คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจว่าโอ้ทำไมเขาไม่จ้างเขาไม่ผลิตในไทยคนไทยไม่มีฝีมือหรอกเปล่าค่ะมันอยู่ที่ผลประโยชน์ของบริษัทพวกนี้ล้วนๆนะเขาต้องคำนึงถึงผลกำไรของเขานะคะว่า อ่าเมื่อก่อนเมื่อสมัยท่านนายกชาติชายนะคะประเทศไทยเราก้าวสู่ยุคอุตสาหกรรมคุณผู้ชมจะจำได้รุ่นรุ่นคุณป้าจะเรียกว่ายุคนิกนะ ยุคนิกแน็กไม่มีแดกจะว่ายังไงเนี่ยต้องไปหาฟังเพลงนี้นะอืมเป็นนิกแน็กไม่มีแดกจะว่ายังไงเนี่ยเพลงนี้จะเป็นเพลงนัสซูนี่ไงแหละอืมเนี่ยสมัยนั้นนะประเทศไทยเราเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรมโรงงานเหล่านี้นะคะก็จะเข้ามาผลิตสร้างฐานการผลิตในประเทศไทยจ้างคนไทยจ้างสาวฉันทนาต่างๆที่มีเพลง สาวฉันทนาอะไรอย่างเงี้ยคุณป้าก็เคยทำนะเย็บผ้าเย็บผ่อนเย็บทำคิวทรงคิวซีโรงงานพวกเนี้ยมาอยู่แล้วนะสมัยเป็นสาวๆเป็นมนุษย์โรงงานมาก่อนก็รู้นะคะว่า ทำไมเขามาผลิตบ้านเราและทำไมเขาย้ายจากบ้านเราไปมันไม่ใช่ว่าเรา ไร้ฝีมือนะมันเป็นที่ผลประโยชน์ของเขามันเป็นเกี่ยวกับการเรื่องการจ่ายภาษีนำเข้าส่งออกระหว่าง สหภาพยุโรปสหภาพอเมริกาอะไรอย่างนี้นะคะถ้าผลิตในประเทศนี้คุณจะได้เรทการเสียภาษีนำเข้าเท่านี้นะแต่ถ้าคุณผลิตเนี่ยคุณจะได้นำเข้าเท่านี้เขาเขาเขาชั่งดูแล้วตรงไหนเขากำไรมากกว่าเขาก็ไปตรงนั้นนะแต่บางทีเขาก็ ขาดทุนกลับมาก็มีมันมีมีอยู่ช่วงหนึ่งที่โรงงานมันย้ายไปเวียดนามเยอะๆตอนนั้นนะแต่ว่ามันก็ย้ายกลับมาเพราะว่าหนึ่งนะมันแรงงานมันไม่ได้มาตรฐานมันขาดทุนมากกว่าที่จะได้กำไรมาหักลบกบหนี้ภาษีภาษีแต่กับงานที่แบบมันไม่ผ่าน คิว ซี มันขาดทุนเยอะกว่าเขาก็ย้ายกลับมาอันนี้คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมที่ไม่รู้ฟังส่วนคนผู้ชมที่รู้แล้วก็ ถือว่าเก่งถือว่ารู้แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ยาวอีกแล้วนะเกือบสิบห้านาทีขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมเป็นกำลังใจให้กับคุณป้าด้วยด้วยการกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งให้คุณป้าเพื่อจะมารับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครสำหรับวันนี้จากลาไปก่อนสวัสดีค่ะ